เรา
คือจะบอกว่า มันเป็นยังไงนะคะตาเขาออเดอร์แล้ว
รถรถรถยาวๆเมื่อวานนี่นะถอยหลังมาบน
อืม
อ๋อ
มาอยากได้ข้าวโพด
แล้วทีเนี้ยทีเนี้ยตาเอาเบอร์โทรเขามาเลยนะ ถ้ามีคนมาสั่งแบบนี้นะตาเอาเบอร์โทรไว้แล้วทีนี้แบบถ้าเขาเนอะเราก็ได้โทรตามว่าอ้าวคุณจะมารับไหมเนี่ยที่สั่งข้าวโพดแล้วอ่ะประมาณเนี้ย
อืม
อืมเราก็เพราะว่าถ้าเราหักทีเดียวน่ะมันถ้ามันไม่ได้ขายมันก็เสีย
ก็เสียใช่
ใช่
ใช่
ถ้าถ้าถ้าเป็นวันตลาดถ้าเราเราไปขายของตลาดสมมติตลาดอยู่ใกล้อย่างเต่างอยเนาะ
อืม อืม อืม
ก็ดีอยู่ดีอย่าง
ใช่แต่อันนี้คือ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ไม่เป็นไร
ก็ดีเราก็ฝากลูกฝากหลานเรา
ก็ยังดีที่ป้าป้ามาอืม
เหนื่อยใจแทน
แล้วตาทำยังไงนี่ข้าวโพดเนี่ย
สงสัยจะไปหาป้าแตน
โอ
อื้ ม
ย
ส่งข้าวโพดไป
คนสั่งข้าวโพดโพเนาะ
เออคนสั่งก็สั่งแล้วคนก็เอา
มาดูนะทุกคน
ตามไม่จริงมันก็ เฮาหาทยอยไปขายแต่ละหน่อย
แม้นเฮาทยอยหักเอาเนาะ
สั่ง
อืมอย่างนี้แหละเอ่อคนที่สั่งผิดนัดนะทุกคน สั่งแกแล้วไม่มารับ เนี่ย
พี่พีพี่พีไม่ได้แบ่งแล้วแม่พีให้ ให้หมดแล้วพี่พีเอาเอาใหม่ก็ได้
เออเออ ไอ้จะไอ้จะอะไรอะไรจะตา
ที่ที่สวนก็ได้ที่สวนไม่ม
ไม่เป็นไรหรอกแล้วตาจะเอาไปไหนนะ
ี จะฝากกับแอน
อ๋อโอ้พอดีแอนไป
แอนจะไปจำปาดง
เอ
กับป้าแตนจะมา
อ เออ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 
มารับมารับแอน
ค่ะ
ก็เลยฝากฝากนี้ เออเขาพูดดีให้เขา
อืม
เขาจะไปทำของหวานทำอะไรก็แล้วแต่เขา
จ้ะ ทำของหวานไปวัดไปอะไรเนาะเอา
เออไปวัดไปแจกคน
อืม
เราบุญเราทานไปแหละ
อืม
มันไม่
ค่ะ
ข้าวโพดฝักงามงาม
ไม่ไม่ เออข้าวโพด
อืม
ก็เราก็เออว่ะ ไม่รู้เขาจะมาเขาจะมา
กี่โมง
ก็น่าจะเป็นทุ่งเที่ยง
ไม่เขาป้าแตนจะมาประมาณไม่เกินสามโมง
นู่นแหละ
อ๋อวันนี้มาเช้า
อ๋อ
สามโมง
มาแต่เช้าอยู่เนาะ
ตอนเช้า
อ
ก็เลืยดีแล้วไม่ได้ไปหักข้าวโพดที่สวน
ม อืม
เลยเลยเอาตัวนี้ให้
เอาตอนนี้ให้เพราะว่า
อืม
เอาตัวนี้ให้
เอ่อ
พอดีอันนี้มันได้หักมาแล้วด้วย
กินก่อน หักมาแล้ว
ใช่หักมาแล้วด้วย
โอเคมันก็อร่อยเหมือนกัน
ก็
คือ
ดีกว่าเราเรา
คือคือจะบอกว่า มันเป็นยังไงนะคะตาเขาออเดอร์แล้ว
รถรถรถยาวๆเมื่อวานนี่นะถอยหลังมาบน
อืม
อ๋อ
มาอยากได้ข้าวโพด
แล้วทีเนี้ยทีเนี้ยตาเอาเบอร์โทรเขามาเลยนะ ถ้ามีคนมาสั่งแบบนี้นะตาเอาเบอร์โทรไว้แล้วทีนี้แบบถ้าเขาเนอะเราก็ได้โทรตามว่าอ้าวคุณจะมารับไหมเนี่ยที่สั่งข้าวโพดแล้วอ่ะประมาณเนี้ย
อืม
อืมเราก็เพราะว่าถ้าเราหักทีเดียวน่ะมันถ้ามันไม่ได้ขายมันก็เสีย
ก็เสียใช่
ใช่
ใช่
ถ้าถ้าถ้าเป็นวันตลาดถ้าเราเราไปขายของตลาดสมมติตลาดอยู่ใกล้อย่างเต่างอยเนาะ
อืม อืม อืม
มันก็ ดีอยู่ดีอย่าง
ใช่แต่อันนี้คือ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ไม่เป็นไร
พอดีเราก็ฝากลูกฝากหลานเรา
ก็ยังดีที่ป้าป้ามา
ค่ะ
อืม
นี้
นี่นะคะ
อ่าตาก็เลยนะต้อง
ว่างนอน
อืม
ค่ะ
ข้าวโพดสองลังนะคุณแกก็โอ้ยอุตส่าห์แกก็ถามอยู่เมื่อวานเนี่ยอ้าวไม่พี่เห็นรถยาวๆนั้นมาไหมเขาก็บอกว่ายังไม่เห็นหน้าเขานัดบอกว่าสี่โมงแกบอกนี่มันสี่โมงจะห้าโมงแล้ว
เป็นป้าง
เออก็เลยอ้าวว่ะ แล้วตาจะทำยังไงบอกก็คิดเออว่าตาจะต้มไปขายหรือยังไง ก็พอดีเนาะป้ามาพอดี
บาเอ็มครับบาเอ็ม บีเอ็ม บีเอ็มนะคะ
<laughs>
เอาไปไว้ให้เขา
เออมันจะดิน
ย่าอาซินะ
อ๋อ
อ๋อ
เอาไป
เออใส่
ไว้ให้บ้าน
จ้ะ
ซาเล้งนะคะไป
พอบางทีบางทีไม่รู้ว่าป้ามาถึงตอนไหนเนาะเผื่อตาไม่อยู่
ใช่
ถาม
ป้า
อืม
เอแล้วเมื่อวานเนี่ยถามเอ็นแล้ว
อ่าจ้ะ
เอ็นแล้ว
อ
confirm
เอ็นื
ม
เวลาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคุณป้ามาแต่เช้า
บอกว่า จะมาช่วงเช้านั่นแหละ
จ้ะอืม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 
มารับเงินแล้วก็
มารับแอนไปทำงาน
วันนี้นะคะพี่แอนต้อง
เดี๋ยวจะไปซื้อ
เข้าจำปาดงนะคะ
แล้วค่อยยังไปซื้อ
อ๋อไม่ได้ฟัง
ซื้อไปซื้อใหม่ก่อน
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปซื้อฟางนะคะมามา
โอเค
ฟางก่อน
อ่า
อันจริงๆก็ยกไปอย่างนี้ก็ได้นะคะตาไม่ต้องไม่ต้องติด
เออ มีอันนั้นก็ได้ ก็ยกขึ้นรถไปเลย อืม
ตอนนี้จะยกขึ้นซาเล้งใช่ไหมคะ
เขามีได้อันนั้น
จะไปไว้ที่บ้านยายเอ่อบ้านย่า
อืมโอเค
ไม่เบนก็ซื้อแตงนะ
มัดจังน้อยมัดจังน้อย
มัดจักหน้อยแล้วเหรอเรามีคักเราจะมัด
มัดจังน้อยก็ดีนะ
กระเทินนั่นนะโอ้คค้านต้มแบบนี้นะ
คือตะกี้ใครอยู่คือแต่โบราณเฮาไปต้มกินอันนี้
อืม เออเนี่ย
โอ้นะก็อร่อย
มันมีต้มมาเลย
อ๋อแมน
เหมือนกัน ข้าวโพด
ข้าวโพดไอ้ ข้าวโพดหวานเนาะเดี๋ยวรุ่นต่อไปก็จะมีอ่าข้าวโพดข้าวเหนียวเออ
มียังยังอยู่ยังอยู่สองนี่สองรุ่น
อ๋อ อ๋อ
สองลุ้นสามลุ้น
แต่ค่อยนะถ้าถ้าค่อยนะถ้าให้ชอบมาค่อยชอบข้าวเหนียวเด้ มันนิ่มฟัน <laughs> แล้วก็มันอร่อยเด้
ผู้แต้มเดียวนะ
อ๋อ
เอ่อผู้แต้มเดียวมันอันรุมเนื้อ
ข้าวข้าวเหนียวดำด่างนะบ่อตาหรือว่าข้าวเหนียวอ่าสีขาว
ดำด่างก็มีสีขาวก็มี
โอ้ โอเคโอเคนี่เพราะว่า
ตัวดำๆนั่นตัวดำๆนั่นห้องนึงเอามาปลูกละ
อืม
หัวละสองร้อย
ข้าว ข้าวข้าวเหนียวนี่ถ้ามันแก่มันก็ไม่แข็งนะข้าวเหนียวเนี่ยแต่ถ้าซูเปอร์นี่คือถ้าแก่แล้วแข็งไม่อร่อยแม้น
มัน แข็งแข็งเหลือตัวนี้ อืม
เออข้าวเหนียวนะโอ้ยอันกาบแคบแล้วก็แซ่บอยู่อืม
อันอันกาบสีเหลืองๆนะเอาต้มดนๆก็ยังกินได้อยู่
แม้นแซ่บอยู่ใดข้าวเหนียวนะโอเคอ่ะเนาะก็เตรียม
อันซุ่มดอกขาวแล้วก็มีอันซุ่มดอกสีเหลืองๆแล้วก็มีอันข้าวเหนียวนะ
แพ็คลังส่งอ่ะพอดีป้าจะมาพอดีนะคะ อืม
พ่อเขาว่าคนปุเนี่ยก็ตักปุไปเลยอารมณ์เดียวก็เสื่อน
เอา
สองอย่างสามอย่าง
มีแม่นเจ้าบ่สะปุนะ
ฮะ
มีแม่นเจ้าบ่สะปุนะ เออตาเขาบอกนะเวลาเวลาปุเขาพูดเนี่ยยิ้มเด้อเขาว่าถ้าฟันหลอเขายิ่งงามยิ้ม
แค่ว่องเนาะ
ค่อยไม่ค่อยพูดเสร็จตาแทนค่อย แต่เวลาเขาไปปลูกโอ้ยแต่เม็ดเม็ดสลี่มันงามอะไร
เออ
เออค่อยว่าเจ้าอย่ายิ้มนะเจ้าฟันหลอเดี๋ยวมันมันจะห่างเขาบอกนี่
แต่ว่าแต่ว่าตา
แต่แต่มันไม่ห่างนะเนาะ
<laughs> อันนี้หยอกตาเฉยๆนะ
ตาของตาก็ไม่ห่างแต่แต่
เออ หยอกตาเฉยๆนะอันนี้
แต่แต่ฟัน
ทีสวยค่ะ
เออแต่แต่ฟันมันแต่ฟันมันห่างเนอะ
ข้าวโพดตา
เออ
ฟันคนน่ะมันห่างมันแก่แล้วมันเป็นธรรมชาติของคน
อันนี้ เออเออ แต่ก่อนเขาพูดเขาบอกว่าอย่ายิ้มเด้อเด้อฟันหลอเขาบอกนี้
ใช่โบราณเขาว่าอย่างนั้นแหละ
<laughs> โอเคค่ะ